สเปอร์เตรียมล่าวอร์ดพราวส์หากเซาธ์ตกชั้น ทางด้านสเปอร์นะครับวางแผนล่วงหน้าหากเซาแธมป์ตันตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้นะพวกเขาจะเดินหน้าทาบทามทางด้านเจมส์วอร์ดพราวส์เฉพาะลูกนิ่งแบบไม่รอช้านะครับ ฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยรายงานว่าทางด้านสเปอร์นะครับแสดงความสนใจในตัวของวอร์ดพราวส์อย่างมากนะแต่จะสงวนท่าทีไว้ก่อนนะครับต้องดูสถานการณ์ของเซาแธมป์ตันไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดเซา ตกชั้นจริงๆเนี่ยพวกเขาจะเดินหน้ายื่นข้อเสนอ ทางด้านมิดฟิลด์รายนี้นะครับในเรื่องของค่าตัวเนี่ยอาจจะถูกลงมานะครับแต่ถ้าเซายังได้อยู่ต่อนะครับสเปอร์ก็คงจะเปลี่ยนเป้าหมายนะเพราะว่า ถ้าเกิดเซาแธมป์ตันมันอยู่ต่อแล้วสเปอร์ยื่นข้อเสนอเข้าไปเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของค่าตัวเนี่ยอาจจะ up มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเซาแธมป์ตันตกชั้นนะครับค่าตัวของเจมส์วอร์ดพราวส์เนี่ยอาจจะถูกลงมานั่นเองนะครับ รายงานระบุว่าเซาแธมป์ตันนะครับอาจจะต้องเสียนักเตะที่ดีที่สุดของทีมอย่างเจมส์วอร์ดพราวส์ไปนะแบบไม่มีทางเลือก นะครับผมก็ หากสโมสรยังตกชั้นอยู่แบบนี้นะครับแน่นอนว่า วอร์ดพราวส์เองก็คงไม่ อยู่ต่อแน่นอนนะครับ คือมองว่าตัวหลักๆของเซาแธมป์ตันนะครับ ผมมองว่าน่าจะไปแน่นอนนะ แล้วก็อีกหนึ่งทีมที่มีความสนใจในตัวเจมส์วอร์ดพราวส์ก็คือแอสตันวิลล่านะครับ ก็เป็นคู่แข่งของสเปอร์นะครับ แต่ทุกอย่างครับต้องดูสถานการณ์ของเซาแธมป์ตันก่อนนะครับถ้าเกิดเซายังอยู่ต่อจริงๆนะครับสเปอร์ก็คง ต้องพิจารณาก่อนนะถึงจะยื่นข้อเสนอเข้าไปนะครับแต่ถ้าตกชั้นนะครับสเปอร์จะยื่นข้อเสนอเข้าไปแบบจริงๆจังๆนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากกันเกี่ยวกับข่าวของสเปอร์นะครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับสามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยครับส่วนผมผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ